มีเรื่องราวของชาวคอนโดแถวย่านสุขุมวิท 22 บอกว่าได้รับผลกระทบเดือดร้อน เพราะมีชายชาวต่างชาติที่พักอาศัยอยู่ที่เดียวกันเนี่ย เอาท่อนเหล็กเนี่ยไปฟาดไปทุบใส่ประตูห้องคนโน้นคนนี้นะครับเสียงดัง เกิดอาการเขาเรียกว่าคลุ้มคลั่งขึ้นมานะครับอาละวาดแล้วก็ข่มขู่ชาวบ้านเดือดร้อนกันไปตามๆกันนะครับสาเหตุเป็นเพราะอะไรวันนี้ทีมงานบรรจงชงข่าวคุณเนยณัฐนิชเทียน้อยลงพื้นที่ตรวจสอบเรื่องนี้
ร้องทุกข์กับบรรจงวันนี้นะคะในลงพื้นที่มาอยู่ที่บริเวณคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งย่านสุขุมวิทหลังจากที่ได้รับร้องเรียนกับทางชาวบ้านนะคะว่ามีชายชาวต่างชาติเกิดอาการคลั่งแล้วก็ไล่เคาะห้องชาวบ้านทำให้ชาวบ้านเองเนี่ยก็เกิดอาการกลัวแล้วก็หวั่นเรื่องของความปลอดภัยก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปฟังเสียงความเดือดร้อนของชาวบ้านกันก่อนค่ะ
ก็เขาจะถืออาวุธใช่ไหมคะ มีไม้กระบองแล้วก็เหล็กค่ะ แล้วก็ออกมาทุบห้องประชาชนค่ะ ทุบแล้วก็บางทีก็เอาโซ่มาล็อกห้องเขาแล้วก็ลวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ล็อกห้องไม่ให้คนออก แล้วก็ทุบอยู่งั้นนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเขาเห็นคนเดินมาอย่างเงี้ยเขาก็จะวิ่งมาทำร้ายค่ะ ส่วนตัวหนูก็ท้องแล้วก็มีลูกเหมือนกันค่ะ ลูกเล็กเหมือนกัน ก็อันตรายตรงนี้ค่ะ เป็นได้เกือบเดือนแล้วค่ะ ใช่ เป็นเกือบเดือนแล้ว แต่ก่อนหน้านี้เขาจะ ถ้าเขาปกติดีเขาจะเป็นคนอัธยาศัยดีนะคะ ทักทายเด็กเจอเด็กที่ไหนเขาก็เล่นด้วย แล้วก็ให้ตังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แจ้งแล้วค่ะ แจ้งเกือบทุกวันเลยค่ะแต่บางครั้งก็ตำรวจมาบ้างไม่มาบ้าง มาก็ไม่ได้ทำอะไรค่ะ เขาบอกว่าทำอะไรไม่ได้ ค่ะ อยากขอรายการนะคะ อยากจะให้บรรจงชงข่าวช่วย เผยแพร่ข่าวออกไปค่ะ เพื่อที่จะได้มีหน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือค่ะ อยากให้แบบเขาไปรักษาให้หายก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่าเพิ่งปล่อยตัวเขากลับมา
ขณะที่ในวันนี้นะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสถานีตำรวจนครบาลทองหล่อก็ได้ลงพื้นที่ไปยังคอนโดดังกล่าวเพื่อที่จะเข้าไปคุมตัวชายชาวต่างชาติที่เป็นผู้ก่อเหตุนะคะแต่ระหว่างที่กำลังเข้าไปเจรจาเนี่ยปรากฏว่าชายชาวต่างชาติรายนั้นเนี่ยก็เกิดอาการคลุมคลั่งขึ้นมาอีกครั้งพร้อมกับตะโกนด่านะคะเดี๋ยวเราไปฟังคลิปบรรยากาศขณะนั้นกันหน่อยค่ะ
ที่นี่ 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 คุณที่นี่ ฝรั่งผู้หญิงฝรั่ง คุณเป็น
เดี๋ยวน้องบอก
แม่ เชิญ Am I going here? เชิญ บอกเชิญก็เชิญไปเอาคุณไป ไม่งั้นไม่ไหวหรอกอย่างเงี้ย
ทีมข่าวพูดคุยกับทางตัวแทนนิติบุคคลคอนโดที่เกิดเหตุนะคะก็ให้ข้อมูลว่าชายชาวต่างชาติรายดังกล่าวพักอาศัยอยู่คอนโดเป็นระยะเวลา 17 ปีแล้ว ประกอบกับก่อนหน้านี้นะคะชายรายนี้เคยประสบเหตุถูกปล้นแล้วก็ถูกทำร้ายทำให้จู่ๆเนี่ยก็เลยมีพฤติกรรมคล้ายๆกับคนคลุ้มคลั่งแบบนี้ค่ะ
เขาเพิ่งมาเป็นเหมือนกับเขารักษา ประสาทเขาไม่ค่อยดีค่ะเขาขาดยาที่เอามานี่คือเอามารักษานะคะไม่ได้เอามาแบบว่าเข้าคุกหรืออะไรคือแล้วก็ติดต่อญาติเขาที่ทางอเมริกาค่ะให้มาคงจะดำเงินต่อถ้าอยู่ที่นั่นมันเดือดร้อนกันไปหมดเลยค่ะได้ข่าวว่าเขาเคยโดนปล้นด้วยเขาแบบโดนซ้อมอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบเป็นหลายๆอย่างไปเลยก็คงจะดีขึ้นลูกบ้านคงจะนอนหลับกินอิ่มนอนหลับกันขึ้นนะคะ
ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะคะขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจนครบาลทองหล่อได้มีการคุมตัวชายชาวต่างชาติรายดังกล่าวที่เป็นผู้ก่อเหตุมาสอบปากคำเพิ่มเติมที่สถานีตำรวจเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ส่งตัวไปเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วค่ะข่าว เวิร์คพอยท์ ช่วยคนไทยและไขความจริงกีรติศรีน้อยถ่ายภาพณัชนิตเทียนน้อยรายงาน